สวัสดีครับ
ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินฉบับที่ 1 สืบเนื่องจากในช่วงเวลานี้นะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยโดยเฉพาะกรุงเทพและปริมณฑล
ครับ
ประสบกับภาวะวิกฤตนะครับอุทกภัยมหาวิบัติ
ครับ ครับ
ซึ่งมีผลกระทบโดยตรง
ครับ
กับพวกเรา
ครับ
นะครับ ผลกระทบครั้งนี้มันร้ายแรงมาก
ครับ
มันได้ยึดฐานที่มั่นของเราไว้เรียบร้อยแล้ว
ฐานที่บ้านของเราจมน้ำไปแล้ว
จมน้ำเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เท่านี้ไปแล้วนะครับ
เท่านี้นะครับถ้าดันทุลังเข้าไปนะครับก็น้ำเท่านี้
เท่านี้ครับไม่ได้ตาเบะนะครับเท่านี้จริงๆ
ครับ ครับผม ครับน้องน้ำของเรา
นะครับน้องน้ำของเราเนี่ย
นะครับ
เขามาเร็วและแรงเหลือเกิน
ชีแรงนะครับ
ชีแรงนะครับ
แรกๆชีก็ใสดี
ตอนนี้ชีเละเลย
หลังจากผ่านนิคมมา
นิคมมันไม่รู้กี่นิคม
ครับผมมาถึงเราก็เละที่พี่พูดหมายถึงน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมนะครับน้องน้ำท่วมนี่เอง
น้ำท่วมครับ <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้นะครับ
ครับ
ทำให้พวกเราเนี่ยประสบกับความยากลำบาก
ครับ
ในการที่จะเข้าไป ศึกษาไปเรียน
ครับ
ไปทำประโยชน์ใดๆก็ตามนะครับหรือไปช่วยเหลือผู้คนใดๆก็ตาม
ครับผม เข้าไม่ได้แล้ว
เราเข้าไม่ได้ยากลำบากมากๆที่จะเข้าไปนะครับ
ครับ ครับผม
ดังนั้นนะครับหลักสูตร INNOVATIVE Design ของมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ย
ครับ
จึงขอออกแถลงการณ์นะครับ
ครับ
ประกาศจัดตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจขึ้น ในนามของ
INNOพลัดถิ่นครับ
ครับผม INNOพลัดถิ่น โดยวัตถุประสงค์ของ INNOพลัดถิ่นนะครับ
ครับ
เราขอแถลงการวัตถุประสงค์ดังนี้
ครับผม
ข้อที่1นะครับข้อที่1เลยเนี่ยสำคัญที่สุดเป็นเรื่องของการเรียนนะครับ
ครับ ครับผม
คือเพื่อให้สามารถที่จะดำเนินการ ศึกษาในเนื้อหาเบื้องต้นของรายวิชาหลักในหลักสูตรของเทอม2เนี่ย
อืม
ได้
ครับ
โดยที่ไม่เสียเวลาไปกับน้ำท่วมนะครับ
คือเรายังได้เรียนกันอย่างต่อเนื่อง
ได้เรียนอย่างต่อเนื่องใช่ได้เริ่มต้นสตาร์ทความคิดได้เริ่มต้น
ได้
start project หรืออะไรใดๆก็ตามแต่
กระตุ้นต่อมติ้งกันหน่อย
กระตุ้นต่อมติ้งกันหน่อย
ครับผมระหว่างที่ยังทำอะไรได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย
นะครับ ใช่
ระหว่าง
ว่ายน้ำอยู่อะไรมือว่ายอยู่
มือยังว่ายอยู่ สมองคิดได้
สมองคิดถู
สมองคิดได้นะครับก็อย่าหยุดว่าย
กครับ อย่าหยุดว่าย
แล้วก็อย่าหยุดคิดนะครับเพราะถ้าหยุดว่ายจะจมถ้าหยุดคิดจะโง่นะครับ
ถูกครับ ถูก ครับผมถูกต้องนะครับ
ครับ
ข้อที่1จบไปแล้ว
ข้อที่หนึ่งครับ
ข้อ2นะครับ
ครับผม
นี่สำคัญเลยช่วงนี้เป็นบ่อยๆก็คือเราจะได้เอาเวลาที่นั่งดูน้ำจะมาไหมนั่งเครียดนั่งดูข่าวทั่วที่นั่นที่นี่เม้นเฟซบุ๊กนู่นนี่นั่นนะครับ
ครับ ใช่
เอามาทำอะไรมันเกิดประโยชน์โพดผลขึ้นบ้างกับ
ครับ
ประเทศชาติกับเมืองกับชุมชนของเรานะครับ
ใช่ ครับ
ดีกว่าไปนั่งวิจารณ์อะไรอยู่วันๆหรือนั่งเครียดไปวันๆมันน่าเบื่อ
เบื่อแล้ว เบื่อแล้วข่าวเยอะแล้วก็แบบว่า
เยอะมาก
เบื่อ
เสพติดข่าวไปแล้ว
ใช่นะครับ
นะครับนั่งผวาดูท่อบุ๋งบุ๋งหรือยัง
ครับลิงก์แชร์ลิงก์กันมาบานเลยดูแล้วดูอีกไม่รู้เลย
บานเลยไม่รู้จะเชื่อใครเลย นะครับเอาเวลาตรงนั้นมาทำประโยชน์
มา ทำประโยชน์ดีกว่า ครับผมครับผม
ดีกว่า นะครับข้อที่3
ข้อที่สามครับ
เราจะใช้ INNOพลัดถิ่นเราเนี่ยเป็นช่องทางในการที่จะบอกข่าวสาร
ครับ ครับ
ทั้งที่เป็นประโยชน์
และไม่เป็นประโยชน์ครับ
ทั้งที่มีสาระ
ไม่มีสาระก็ส่งครับ
ให้กับทุกคนในหลักสูตรหรือคนที่อยากจะเสพ
ครับผม ครับส่งหมด
อะไรส่งหมดเราจะส่งหมดนะครับ
ส่งหมด ส่งออกไปส่งออกไปนะครับ
นะครับโดยช่องทางนี้นะครับ INNOพลัดถิ่นของเรานะครับ
ครับผม
และข้อที่4สำคัญมากสำหรับผม
ครับ
นี่จะเป็นการดำเนินการบริหารหลักสูตรในสภาวะวิกฤต
ครับ ครับผม
ผ่านทางเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ
นี่น้ำท่วมยังประกันคุณภาพอยู่ครับ
ถูกครับก็
TQF TQF จริงๆครับ
ผมจะใช้ตรงนี้นะครับเป็นช่องทางนะครับเพื่
ครับ
อใช้ในการติดต่อกับบุคคลในหลักสูตรประสานงานหลักสูตรดำเนินการต่างๆนะครับผ่านทางช่องทางนี้แล้วก็
ครับ อืม ครับ
Facebook แฟนเพจทั้งหลายของเรา
ครับ
นะครับจะผ่านทางนี้
ครับ
นะครับ
เขารู้แล้วล่ะครับ <laughs> ว่าพี่จะเอาแต้มเลยครับ
ช่วงตรงนี้เราก็อาจจะใช้เป็นช่องทางในการช่วยเหลือ
ครับผม
เกื้อกูลซึ่งกันและกันใครมีอะไรก็เนี่ยสามารถที่จะบอกกันมาได้
ครับก็เป็นประโยชน์กับสังคมนะครับเก็บแต้มได้ทั้ง
ถูกครับ
3-4 ข้อแล้วนะครับ
ถูกครับ
TQF ครับ
นะครับนี่ <laughs> ขอบคุณครับ
ครับผม
ข้อ5นะครับเป็นข้อสำคัญสำหรับพวกเราเลย
ครับ
ซึ่งทีมคณะทำงานเราเนี่ยจะได้ทำการคลายเครียด
ไม่เครียด
หลังจากที่เครียดกันมานาน
ครับ
เราก็จะใช้ช่องนี้เป็นช่องคลายเครียด
ไม่รู้จะคุยกับใครอยู่บ้าน
ได้แสดงออกซึ่งความคิด
ครับ
วิธีคิด
วิธีคิด
หรือไม่รู้คิดมิดีมิร้ายเราไม่รู้
คิดไม่ดีเราก็จะได้มาบอกกัน
นี่คิดกลางๆไงมิดีมิร้ายนะครับก็อยู่กลางๆก็จะ
อ๋อครับ มีเดียมมาจากมีเดียม
ถูก
ครับ
เป็นช่องทางให้เราได้แสดงออกนะครับ
ดีครับดีครับ
แล้วข้อที่6เนี่ยมันจะสร้างประโยชน์ ให้กับ พวกพ้องชาว INNOVATIVE Design ของเรานะครับเพราะว่าจะกระตุ้นต่อมคิดของกระตุ้นต่อมคิด
แต่ต้อง
ของพวก
ต่อมติ้งของเรา
โอ้ยากมากเลยเนี่ยคิดชื่อเนี่ย
ครับ
กระตุ้นต่อมติ้งของเรา
คือ
นะครับ
ช่วยเหลือพวกเราด้วย
ใช่ช่วยเหลือพวกเราด้วยแล้วก็ช่วยเหลือประเทศชาติไทย
ใครจมน้ำอยู่
คิดยังไง
ครับ
ทำยังไงมีวิธีไหน
บุคลากรของเราก็จมอยู่เราก็จะได้ใช้ช่องทางนี้
ใช่ ใช้ช่องทางนี้เป็นสื่อ
บอกกันมาว่าอยู่ตรงไหนชี้พิกัดมาเราจะได้ไปช่วยกัน
รู้ไว้
รู้ไว้เฉยๆช่วยตัวเอง
จะได้รู้ไว้ ครับผม นะครับเพราะเราก็ยังช่วยตัวเองยังยาก
ก็กำลัง
อยู่นะครับตอนนี้
นะครับกำลัง ยากเป็นอินโน
นะครับจริงๆก็คือเราอาจจะใช้นวัตกรรมการออกแบบของเราเนี่ย
อ่า
ช่วยวิกฤตกู้วิกฤตอะไรบางอย่างได้ทั้ง ระหว่างที่ประสบสภาวะหรือหลังจากประสบสภาวะไปแล้วนะครับเพื่อสร้างความเจริญให้กับประเทศชาติไทย
ใช่ใช่แล้ว ชัยโยครับ
ชัยโย
ครับผมปล
ครับ ปลใช่
ปล
สำหรับนักศึกษานะครับบางคนที่บังเอิญผ่านมาดูนะครับนักศึกษาของเราบางคนบังเอิญผ่านมาดูแล้วแบบเฮ้ยไม่ได้ออนไลน์ตลอดนะอาจารย์
คือว่ายน้ำอยู่อ่ะ
หรือบางคน ว่ายน้ำอยู่
กำลังแบบขอความช่วยเหลืออยู่แล้วอาจารย์มาสอน
อาจารย์จะมาสอนเนี่ย
ผมเสียโอกาส
ในทางนี้มันเสียโอกาส
ผมเสียโอกาสนะผมไม่ได้เรียน
อย่าไปคิดมากครับ
อย่ากังวล
สิ่งที่พูดอยู่ในนี้นะครับทุกอย่างนี้นะครับที่เราทำกันเนี่ย
ครับ ครับ
เราจะไปพูดซ้ำให้คุณฟังอีกทีนะครับหลังจากที่ เราผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกัน
ทันทีที่เราได้
ทันทีเราสามารถจะได้พบกันอีก
ครับได้กลับมาเจอกันแล้วพี่
ไม่ว่าจะในสภาพไหนๆก็ตามนะครับ
ครับ
คุณไม่ต้องกังวลนะครับ
ฮัลโหล
ก็ผมอยากจะบอกมีอะไรครับจันตองผมอยากจะบอกทุกคนนะให้โชคดีทุกคน
ฮะ ฮะ ครับ
สู้นะครับผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
พี่ครับ
นะครับ
ครับ
ครับผม
รถพี่น้ำท่วมไปครึ่งคันแล้วครับพี่
เฮ้ย
ครับ
รถผมน้ำท่วมโอเคครับงั้นทุกคน
ครับไปก่อนนะครับ เจอกันครับสวัสดีครับ
โชคดีครับทุกคนสวัสดีครับ